เยียขอบคุณพี่ซิโร่ครับ มาแล้วยูมิ อู้
You think I'm crazy? You should see my sister.
อันนี้น่ารักอ่ะ กดรัวๆได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยน่ารักจริง ทุกคน เฮ้ย ใช่ปะผมว่าใช่นะ ผมว่าใช่นะ ผมว่าใช่ Be right back คุณสามารถ complete item anvil โอ้แต่ว่าอันนี้ว่ะ เอ่อ ส่วนไอเทมอะส่วนไอเทม เอ่อ ลาดวิปรีเดม แย่ไหม ไม่แย่นะ เอาตรงๆ แต่ว่าฮอนดีกว่าปะ นี่สี่ต้นเกม โคตรไวเลยว่ะ สี่ต้นเกมไวมากเลยว่ะ แต่สี่ต้นเกมไวจริงนะ เก็บ stack โคตรไว คนคอนเอาหน่อยเว้ย โอ้ คามิวโคตรแรงไอเวน เนี่ยคามิวแรงไป ฮัลโหล ตัว ตัวละคร ไอเชี่ยเตะตายหมดเลยอะดูดิ What the fuck คามิว Let's go เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย เคมบารอนเล่นเคมบารอนกับคอนคาเลอร์เฮียมาเด้ก็แย่แล้วไอเวน เวลห้าว่ะ เดี๋ยวไวเอาหน่อยเว้ย โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้มัน nerf เดเว่นทำไมวะ nerf เดเว่นดาเลียทำไมวะ tft อ่ะดาเลสสองพร้อมลาดวิปเกมนี้เล่นอะไรเดี๋ยวเร็วเร็วไวเหรอเร็วกับไวเหรอไม่รู้สเปดคอนให้ใครเดียวะเร็วกับไวปะก็ได้อยู่นะ โอ้โหผมว่าแหละ ไอ้เชี่ยเกม เห็นแล้วเซ็งจัดไอเวนเอ้ย ว่าแหละไม่ต้องเอามาอัพให้เออ Sentinel ดีไหมหรือว่า Powder สองดีวะผมว่าซิงว่ะ ซิงตัวมันเก่งอ่ะ ก็คือเอา Sentinel นั่นแหละ ต่อยโคตรแรง Violet เรา ปับปับปับ อุ้ยสเกลตีเร็วด้วยเหรอไอต่อยต่อยสองทีอ่ะปับปับปับอ่ะโคตรเร็วอ่ะ ไปปับปับปับ รู้ว่าต้องเล่น Quicksilver ถูกปะหกเจ็ดแปดเก้า ปึ๊บวลาดิเมียร์โอเค not bad Vladimir is not that bad Vladimir is very good Visionary Emblem ปับปับโอ้ ปับปับโอ้ชิต่อยโคตรแรงไวโอเลต ไวโอเลตต่อยแรงจัดไวโอเลตต่อยไป one two โอเค sing two สเปดเหรอ โอ้โห จะได้สเปดนะ โว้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  เวน เชื่อวันมอว่ะวันมอจูส ปักปักปัก Violet is so good hello มีเบลเหลืออยู่เบลทำอะไรวะ Direct ได้ โซอี อิว ไตรเฟกตา อุ้ย อันนี้ดิ ถูกปะโอ้นี่ก็ไม่แย่นะ นี่วะ บอดนี้เจอไงก็ไม่ไหว แต่อันนี้ อันนี้คือคุณจะฮิวอ่ะ ได้ top ทูได้เลยอะเกมเนี้ยน่า top ทูได้เลยอยู่นะ ได้ดูดเลือดได้ฮิวไอ้นี่ ไป จี พี ไปยิง โอ้โห โอ้โห โอ้ เชียร์บวกหนึ่ง เอช พี ครับ บวกหนึ่ง เอช พี ครับ อันนี้ฮิว ฮิวนี่เราละบวกหนึ่ง เอช พี ครับ บวกหนึ่ง เอช พี บวกหนึ่ง เอช พี หนึ่ง เอช พี ไหวไหม คิดว่าไม่น่าไหว คิดว่าค่ายไอคามิวไม่ตายนะ ผมคิดว่าผมไม่น่าฆ่าไอคามิวตัวนี้ตายนะ เฮ้ย ได้อยู่ป่ะ ได้อยู่ป่ะ อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค สวย สวยเลย สวยเลย ติดลงได้ไงวะเนี่ย ไอชาสองจุดเลือด ฮิวอ่ะ ฮิว เลือดเก้าสี่ ฮิว ฮิว อู้ โอ้ my god Oh my god อัมเบซ่า welcome holy shit คิวเด็ดได้ปะผมว่าคิวเด็ดได้เลยนะ ถ้าอย่างเงี้ย
Conquered nation.
Oh rockstar baby rockstar ไป let's go Snowball ว่ะ ไปครับฮิวต่อ ฮิวเก้าสิบหกครับเก้าสิบหกครับเลยกลายเป็นมิสเตอร์วันฮันเดรด อุ้ยแล้วมาแล้วเหรอไวว่ะไวจัด ไวจัดไวจัดดาบเว้ย บอกเราโคตรเดือดเดี๋ยวเซวิก้ามาไง อ๋อเวลแปดแล้วโหเฮียเขา fast ten มันอ่ะเดี๋ยวนะเขาเวลแปดเงินห้าสิบตอน stage สาม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เราเดี๋ยวเราก็ เรา win streak ได้อยู่ ไปเซวิก้า อันนี้ บี เอ เอส เซวิก้าเลยป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดาไปเรื่อย ทีมเราแม่งโคตรแรงอยากเล่นซิงค์ว่ะหรือว่าซิงค์เก่งกว่าวาลาดวะ ซิงค์เก่งกว่าวาลาดป่าวะเกมนี้เราไม่น่าเล่นสี่สี่อิมิสซอรี่นะ แต่มันได้ต้องสอง trade นี่อย่างนี้แหละ โอ้ยเวลไม่ทันเลยเวน ตอนแรกไม่ได้อยากเล่นนะเซวิก้าแต่เล่นมาเผื่อได้ตังค์ ไปปาไฟ โคตรแรงเลย หรือเล่นสี่พิษวะหรือว่าเราเซวิก้าคอนคอนคอนวะ หรือเล่นคอนคอนเซวิก้าวะ เออหรือว่าเล่นเซวิก้าคอนคอนวะ ลัคกี้กลบ โอ้บาวกี้บัดดี้น่าจะดีมากนะผมว่านะจากบอร์ดเราแถวหน้าเยอะ Lucky is very good though ได้บับบูบับ โหนี่ก็ดีว่ะโอ้บักกี้ว่ะโอ้ย ไข่ดิวะ ต้องไข่ดิวะ ไปเก้าเลยครับไม่รอครับ Push win streak ครับ ไปเก้าแบบไม่รอครับ ไป โอ้ย ไม่ตายแล้วน้อง เฮ้ยป่าป่าเอ้ย ไปเก้าแบบไม่รอครับ เน้น snowball เน้น snowball เน้น snowball แบบแฟรน นะครับ ไหวเถอะไหวได้ปะโหคอกสามแล้วเหรอไวจังอะ ต่อย โอ้แพ้เชื่อคอกสามไวจังอะ ฮะ เตอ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  It's okay ได้อยู่เด้อได้อยู่ปะวะได้อยู่ได้อยู่ friends ไป เราไข่เลยนะเว้ย เกมนี้ผมน่าจะไปสิบ เกมนี้ไงผมก็น่าจะไปสิบ เอาหน่อยพลังคนคอน อุ้ยโดดทุบไปไหนล่ะเพื่อน เพื่อนโดดทุบไปไหนอะ ปาไฟโอ้ โหเซวิก้ามันโคตรเก่งเลยว่ะชอบจัดเลยว่ะ foeman ถูกใจสิ่งนี้อะเซวิก้า โอ้แล้วไข่บวกแวมไพริก เจสทู thank you bro โอ้โห โอ้โห thank you man พลังที่สูงสุดเพิ่มขึ้นทุกทุกห้าครั้ง ผมว่าก็ไม่แย่นะเอาตรงๆแต่ก็น่าจะมีดีกว่านี้ โอ้ยอันนี้ดีปะผมว่าอันนี้ดีนะผมว่าแอมเบซ่าอันนี้ดีนะ Repulsor ผมว่าอันนี้ดีผมว่าอันนี้ดี no joke แต่ว่าอันนี้ดีจริงแล้วก็จริง ไอ อี กับไอ้นี่ให้ให้นี่ได้แล้วอ่ะ ไอ อี กับมันนะให้ได้อะแต่ว่าไม่มีของแล้วไอเวน คิวมันผลักน่าจะเก่งอยู่นะแล้วมันตัวมันตัวมันเก่งอยู่แล้วถ้าได้ตีเร็วตัวมันตัวมันเก่งที่ตีเร็วถูกป่ะอัมเบซ่า พัก อือ พัก เห็นผักเลย อุ้ยสาม flamethrower เป็นไงวะ โอ้โหโอ้ อือ เฮ้ยได้ finisher ยูมิ นี่น่ารักจัดคาบปลาด้วยคาบปลาด้วยน่ารัก เล่นไงดีวะเล่นอย่างเงี้ยแหละเวลหน้าเล่นอันนี้ออกได้เล่น Leblanc ถูกปะเฮ้ยเดี๋ยวไอเทมเราดีจัดเดี๋ยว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 โชจินได้ เดือดปะ เดือดเดือดเป็นเลยจ้า อันนี้อยาก หรือรีฟอกตีโกบเร็ววะ ตอนนี้ไม่อยากเอาติ๊บอยากเอาติ๊บโกบให้ตัวอื่นแต่ไม่มีทอของว่ะ เกมนี้ใช้ทอของไม่ดีว่ะ โอ้ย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  เดี๋ยวเจสเอาหน่อยดิเพื่อน ทำไมเราไม่ไหววะคนนะคนนี้คืออะไรแปด vision เหรออ๋อ ไม่ไหวอุ้ยเจ็ดแรงจัดเจ็ดแรงจัดเดี๋ยวนะเกมนี้เราสี่ได้นะเนี่ยเกมนี้เราสี่ฟอร์ม swap ได้นะเนี่ยโอ้ยอันนี้น่าสนนะสี่ฟอร์ม swap ได้นะอ่าเอาไหม อะไรอะตีโก้ไปกันอุ้ยโอเคดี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  ดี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  ดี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  ไปสิบด่วนๆเลย ไปต้องไปสิบละเรบิก้าสองว่ะ เจ็ด ทุบทุบทุบ โอ้ยทำไมหมอดไม่เถื่อนเลยอะ แปลกๆว่ะ ใจเย็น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 เรามีไข่อยู่เราลืมไปได้เรามีไข่อยู่เราฟ้าสิบบวกไข่เลยนะเว้ยเกมเนี้ยฮัลโหล เรารอก่อน ถ้าได้ดุปมาเราเราโลถูกปะแต่ถ้าไม่ได้เราเราเวลเหมือนเดิมถ้ามันเป็นแจกดุปอะเราโลโอเคตามนั้นแต่ไม่กดเวลอีลาวออนบอร์ดเฉยๆโอเค ไหวไหมอ่ะ บอร์ดเราตีช้าว่ะ ตีช้าปกติแล้วปะวะ ยิง ทำไมเจนมันไม่โหดเลยอ่ะเจนมันก็แรงนะเว้ยแต่มันปิดใครไม่ได้เลยว่ะ หรือว่าไอ้ไอ้นี่เราไม่ดีวะ ไม่รู้ว่ะ I don't know เลยว่ะ I have no clue Spark เข้ากาดกันเบลด กันเบลดว่ะ Spark ดาเมจไม่ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นกันเบลดไม่ฮิวสักตัว ไป let's go น่าจะโหดแล้วนะหมอดสองแล้วแล้วมีไอ้นี่แล้วอ่ะ โบ โบ ไม่โหดก็ต้องโหดอ่ะ พอทำไม่โหดผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเกมนี้อย่างที่บอกนะผมว่าเราเล่นสีนี้ได้นะ แต่กำลังคิดอยู่ว่าต้องเล่นยังไงวะ หรือว่าบอร์ดนี้ไปเลยว่าจบจบฮอกกี้จะสามนะทุกคน
Every a masterpiece. I'm doing this
ฮอกกี้ จะสาม
my way.
ทำไมเราแพ้วะ เดี๋ยว ไม่เราแพ้วะ เฮ้ยยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคโอเคเชื่อรู้ว่าเราจะแพ้ the fuck นะสองฟอร์มแหละสองฟอร์มอ่ะผมว่าแค่นี้พอว่ะบอร์ดนี้ผมว่าโอเคแล้วว่ะแค่แค่ แค่เราไว้ฮิตว่ะ ได้ได้ดุบไหมมันมีได้ดุบบ้างไหมอ่ะไม่ได้เลยเหรอ ไม่มีได้ดุบได้อะไรต้องเหรอเออตัดฮิวยังไม่มีนะก็โมเดโลแหละเนาะ หยิบมาก่อน เสาเจ๊ทำอะไรได้ครับถ้าเราวางแถวหลังเสาเจ๊จะเป็น buff buff ตีเร็วเพื่อนสามตัวครับแต่ถ้าเราวางแถวหน้ามันจะ buff buff ให้โลเพื่อนสามตัวครับ ที่ใกล้ๆเสา เดี๋ยวเดี๋ยวคอกี้ทูออฟและไอเวน โอ้แม่งเวรกรรม
Rise, demon.
ห้าบาทสามดาว ออกแม่งเลยแค่เวน ดูนาน ดูนานโอเคอยู่ได้ตีเร็วอย่างน้อย เฮียเขากอกี้สามไอเวน เขากอกี้สามไม่เชื่อ ไอ้เหี้ยโลแล้วนะเว้ยแต่หาไม่เจออะผมโลแล้วนะแต่ผมหาไม่เจออะ อ้าวแล้วกดยอมโอเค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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรายังได้อยู่นะ เจอผีว่ะโอ้โห อู้เจ็ตแรงอยู่แล้วนะ เอาวะ มันมีดุ๊บบ้างไหมอะแจกดุ๊บหน่อยอะ เอ็มออนว่ะ โอ้ยโดนโฮทุกตัวละมั้ง เอออุ้ยเขาไม่โฮเหรอ พี่ชิโร่ อยากให้ผมได้คอนเทนต์เหรอ ไม่รู้ ได้ก็ดีได้ก็ดีห้าบาทสามดาวกดแรง โอ้ย จะได้ไหมเนี่ย Leblanc ได้ปะ เจส เฮ้ยเขาให้เราแล้วเนี่ยพี่ชิโร่ให้อะไรล่ะเขาถือเจสอยู่ข้างหลังฮัลโหล
Live
อีกรอบอีกรอบ โอ้ย ยี่สิบแปดใช่ไหม อ้าวแล้วเขาขายเจสแล้วกำ โอเคครึ่งหลอดพอดีต้องไปว่ะ เยียขอบคุณพี่ซิโร่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตัวได้ปะ ไม่ได้ว่ะ เชี่ย ไปเว้ย Leblanc ไอเชี่ยไม่ใช่ผม Leblanc สามดาวครับ เมื่อกี้ขอบคุณนะครับขอบคุณ เพราะว่าเขาโหดได้นะ เขาขายไม่เคยเห็นเขาขายให้เราเลย เฮียเอาว่ะ เปิดมาก็ก็นี่ให้เราเลยว่ะ ก็ได้คอนเทนต์ไม่หยุดเลยว่ะ <laughs> ดูหน้าดูหน้ายูวีดิเฮีย อะไรก็ไม่รู้อ่ะ จบเลยอ่ะ What the fuck Leblanc สามว่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ